Welcome to San Andreas. I'm C J from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep, beefing with anybody competing, even Poe Levi.
Welcome to my video สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม จี ที เอแซน กันอีกแล้วครับผมวันนี้ก็อยู่กับ
Them seriously squares kicks, Carl.
เอ่อ อี พี ที่สองครับผม อ่ะโอเคแล้วก็จะมา เริ่มทำภารกิจกันต่อจาก
What's up?
part แรกเลยหรือว่า episode แรกเลยครับผมอ่ะก่อนเก็บก็ผมขออนุญาตทำการเก็บปืนก่อนนะครับผมอ่าโอเคอ่ะอ่ะสองร้อยนัดก็น่าจะเพียงพอเนอะแต่ผมขออีกสักหน่อยกันเออเก็บบูซี่แต่ว่าชุดเกราะผมจะไม่เก็บนะเพราะว่าชุดเกราะก็เต็มอยู่แล้วนะอ่าโอเคเก็บก่อนเก็บก่อนก่อนที่เราจะทำภารกิจต่อไปครับผมอ่าต่อไปก็เป็นภารกิจของสวีทนะครับจังหวะนี้ได้ท รู
What's happening with you, Ryder?
Respect has to be earned, sweet,
อ่า
just like money.
ภารกิจนี้ก็คือ
So what you saying? You don't respect me?
เป็น ภารกิจ
What I'm saying is,
ตำนานเลยนะ
Speak up, nigga. Carl, you drive.
ก็ คือ
Smoke look like he gonna pass out.
พาไปพากันไปแดกฮะก็มันตำนานตัวที่ว่าบิ๊กสโมกฮะมันสั่งเยอะครับผมไป
How moms get killed?
เดี๋ยวทำเลย
We gotta talk about it.
โอ เค
We all gotta talk about it. They was going for Sweet.
How you supposed to know that?
ก็
You know what people are like.
ตอนนี้ก็ เหมือนเดิมฮะก็อาจ จะไม่เน้นแปลอะไรมากครับผมก็
Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared.
จะจะแปลเท่าที่ คำแปลได้กัน
Some people say they
อาจจะว่าเออตอนนี้ผมจะไม่ skip แล้วกันนะอันนี้ผมขอแบบเออทำการเล่นแปลตรงนี้สักหน่อยกันนะ
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
อันนี้คือตำนานเลย หลายคนอาจจะรู้
Hey, I'll take a number nine.
งั้นเอา number nine เคียวอ้วนเนี่ย
Fat boy.
Give me a number nine, just like his.
เอา number nine เช่นกัน
Uh, let me get a number six with extra dip.
เอางั้นเอา number six พิเศษซอส
I'll have two number nines,
ฉันจะเอา number nine ไซส์ S
a number nine large,
number nine ไซส์ ใหญ่
a number six with extra dip,
number six เอา
a number seven,
พิเศษ ซอส number seven ด้วยเอา
two number forty-fives,
number สี่สิบห้าไซส์ S อีก
one with cheese, and a large soda.
แล้วก็ ชีสหนึ่งแล้วก็โซดาแก้วใหญ่ๆ ไอ้เหี้ยยูบิ๊กสโมกสั่งอะไรของมันวะ
Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mom.
อันนี้คือ ใส่กินนะครับผม ก็ปกติใส่กินก็ จะสั่งเยอะอยู่แล้วฮะอันนี้
No, C J, I
คือน่าจะรู้กันอยู่นะถ้าใครใส่กินก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับผม
I'm just trying not to think about it. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
โอเค
Yeah, right, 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 right.
ก็ได้ไก่ เค เอฟ ซี ครับผม
Speed it up a little, we sitting. Hit it, go, go, go.
โอเคภารกิจนี้ก็เทคนิคของผมก็คือเนี้ยให้ขับมาอย่างนี้
Hit the gas, we gotta ice these niggas.
ปุ๊บ
Why you ain't blasting, Smoke?
โอเคขับมาอย่างนี้
Stand out of here,
I'll shoot him when I'm done eating.
ขับมาอย่างนี้ฮะปิด ทางมันเลย
Quit stuffing your motherfucking mouth.
อ่ะอันนี้ทำไมมีอันนี้มีรถ
Let's go.
เอ พี ซีมา
I ain't stuffing it, homie. I'm enjoying my meal.
ยุ่งด้วย อ้าวจังหวะนี้ยังไงเอาให้
Hey, kill the asshole.
โอเค
Shit.
เรายิงรถ เอ พี ซี ชิ่งระเบิดได้เลยนะความจริง อะ
Smoke, just stop stuffing your face and start popping them balls.
ขวางมันขวางมันอย่าให้มันไปครับผม
C J, I warned you. Move it,
เทคนิคของภารกิจนี้ คือให้
Those fools are trying to enjoy our death.
ขวางมันฮะอย่าให้มันไป
Now come on, Smoke, shoot!
แล้วก็อัดยิงไปเลย
Hey, I'm just finishing my fry.
โอเคอัด ยิงไปเลยครับผมให้ให้รถมันไฟไหม้แล้ว
Speed it up a little, move fast. C J, I warned your ass.
แหมแต่ครั้งนี้ทำไมมัน ชุลมุนเนี่ยเออโอเคจบแล้ว
Oh, shit.
แค่นี้เอง <laughs> ง่ายๆครับผมไม่ต้องไป
Damn,
ไล่ล่าตามอะไร
that was some serious shit.
เยอะฮะเราแบบเรา ดักมันเลยครับผมเรา
Yeah, man, them Baller fools won't try that again.
ปิดปิดทางเลยไม่ให้มันไปต่อแล้วเรา ก็อัดอัดยิงแม่งเลยครับผม
Carl, let's get back to the Grove.
ภารกิจนี้
All right, I'm on it.
ง่ายๆโอเค
Man, that food filled a hole.
You chubby motherfucker. Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
มาจังหวะนี้แล้วก็ไป ส่ง quest ก่อนนะครับผมอ่าหลังจากที่เราเรา ทำภารกิจเสร็จแล้วเนาะ
Smoke, you what? That's one up for the Grove.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
ว่าไง ครับสโมก ไม่มึงแดกอาหารของกูหมด
Yeah, it was getting cold.
เลยอ้าวมันยินอยู่แล้วอ่ะ
Y'all coming in for a beer?
นะ
Nah, baby,
จะกินเบียร์ เปล่า
I need to get back to the crib.
ไม่เอาอ่ะ ฉัน
C J, give me a ride.
พักหน่อย ซีเจ อ่ะไปส่งฉันหน่อย
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
โอ้ส โมก จะไปไหนอ่ะ ก็สโมกบอกว่าให้ไปส่งหน่อย มันไปถอยบ้านใหม่มาฮะ โอเค อ่ะ
What was with you back there, Smoke?
ที่ สิ่งที่ผมแปลก็อาจจะแปลไม่ ถูกนะ
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
What?
Nothing,
ซีเจมก็ถามว่าทำไม
nothing. Just some poetry I read.
ไม่ช่วยยิงฮะครับสีสีผสมว่า
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
คนกำลังแดกอยู่เว้ยไม่ว่างเว้ย
Man, got some money from my aunt.
อย่างกับคัมภีร์บอกอะไร ประมาณนี้
I mean, it's a nice place and all,
อ่า
but the Grove is in my heart, baby.
มาบอกว่าอันนี้ บ้านใหม่ก็ได้มาจากเงินที่เออย่าเสีย
It's where my dogs is at.
ก็ประมาณนี้แหละ
Yeah.
Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby.
<laughs> โอเค
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
ก็ประมาณนี้ ครับผม
He don't mean to see.
อ่าแล้วก็ภารกิจสำเร็จครับผมได้สองร้อยบาทฮะ ไปแล้วก็ต่อกันเลยครับผมกับไปที่บ้านสวีทเหมือนเดิมนะ แต่คุณจะสังเกตดีๆครับผมเมื่อกี้เราเราเพิ่งส่งบิสโมเพิ่งบ้านหลังเมื่อกี้ใช่ไหม เดี๋ยวคนดูภารกิจ ต่อไปนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวคนดูคนดู อ่ามีคนโทรมา
Yeah.
Hey, C J, it's Sweet.
แล้วจะ
Hey, what's up?
สวีทนะ
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you.
เอ็งต้องเคารพร่างกายตัวเองซะ
You're too skinny, C J.
หน่อย
You need to pack on some muscle.
เอ็งผอมเกินไปแล้วซีเจ
If I wanted nagging,
นะ
I'd buy a clockwork wife.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah, I guess.
โอเค
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove.
ก็โอเคก็สวีทบอกว่าให้เราไป ให้เรารู้จักดูแลตัวเองมั่งไปออกกำลังกายมั่งกล้ามจะได้ใหญ่ๆฮะมันจะได้มีคนเคารพเยอะๆอ่า ก็คือปลดล็อกลงยิมแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยว อี พี นี้ผมก็จะทำการ เออเข้าลงยิมด้วยแล้วกันเนอะ อ่า แล้วก็ทำภารกิจนี้ต่อกัน ต่อกันเลย อ่าอันนี้มันเล่นอะไรของมันไม่รู้ ไป อันนี้เราก็ไป
What happened to the family?
หาเอมเมดนะครับผม
Where the love at?
เอมเมดนี่คือเป็นอารมณ์เหมือนเป็นแบบผู้
Shit happened.
อาวุโสนะ
Seville wrongs Temple.
เป็นคนแบบเป็นผู้ใหญ่
Temple wrongs Grove. Bad blood leads to bad blood.
ผู้ใหญ่ของโก ฟซิตอะไรประมาณนี้แหละ นะ
If you Read the book. That's the way of the world, baby.
Yeah, but you know you gotta keep it real.
แต่ภารกิจนี้ ก็ไม่น่ามีละภารกิจนี้ก็ไม่มี อะไรไม่มีเทคนิคอะไรนะไม่เหมือนภารกิจเมื่อกี้
I admire you, Carl.
นะเราให้เราแบบเน้นดักอย่างเดียวฮะ
You're a leader, a visionary.
เน้นแบบปิดทางไม่ให้มันไป
Remember me when you get to the top.
แต่ภารกิจนี้ไม่ไม่มีอะไรเลย เราก็แค่
Give it a rest, Smoke. You full of shit.
ยิง ยิงขวดตามที่มันให้ยิงแค่นั้นเองโอเคอันนี้คือเ อม เมดฮะเป็น
That's my man right there, you know what I'm saying?
นะเป็นผู้ใหญ่ของของโกสติดนี่แหละ
Hey!
<laughs> ก็คือมันจะไปเอาปืนกันนะปืนของเอมเมด
Die, little glass baller fool!
โอเคอ่าพอดีคุณเล่นยังไงก็ได้ฮะนี่นี่พอดีใช้ไม้ไม้บอลฟาดอย่างนี้ก็ได้เอ้ยไม่ได้ต้องใช้ใช้หมัดได้เอ๊
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
เห็นไง เราสามารถใช้หมัดได้ฮะพอดีคุณจะปาระเบิดถ้าเกิดคุณมีระเบิดลูกระเบิดลูกนี่คือปาได้เลยนะเนี่ยถ้าเกิดมีคนเยอะๆเนี่ยปาเรียบร้อยแตกหมด
Shit, I'm the best there ever was.
<laughs> ผ่าน แป๊บเดียว แต่ที่ผมไม่ได้หยิบหยิบระเบิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยบอกแล้วกันว่าระเบิดเก็บตรงไหนครับผมระเบิดมือนะน้อยหนา
Yeah, that's real Grove Street style now.
นี่ฮะไม่ ต้องเล็งฮะผมใช้หมัดอย่างเดียวฮะ Cj คนจริงใช้หมัดอย่างเดียวอันนี้มีห้าขวด
Cap your ass and your ass.
เอ อ
You want some too?
มึงด้วย
Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
กูเป็นคนใจเย็น
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
เออมึงเหนื่อยเนี่ยไอ้สโมกเนี่ยไปเฮ้ยฮะต่อยขวดครับผมจะต่อยขวดหรือตีขวดอะไรก็ได้ฮะทำอะไรก็ได้ให้ขวดมัน แตก
Oh, you, you're making me so proud.
<laughs> อันนี้ ผมต่อยแล้วกัน สมมติดิ โอเคอ่าให้เรายิงอ่าให้เราเล็งไปที่ถังแก๊สน้ำมันนะแล้วมันจะยิงนัดเดียวระเบิดโอเคก็ยิงยิงไปเลยนัดเดียวครับผมระเบิดมันเป็นการสอนมากกว่านะ
Man, you're a killer, baby.
มันเป็นการ สอนว่าเออรถมัน
Ice cold.
สามารถที่จะยิงนัดเดียว
But remember something.
ระเบิดได้โดยการยิงถังยิงที่ช่องช่องเติม
Real strength comes from within, my brother.
น้ำมัน
Listen to the boy. Yeah, I guess.
โอเคป่ะแล้วก็ไปส่งบิ๊กสโมกที่บ้านกันนะครับผมอ่าจะไปทางไหนก็ได้ฮะ
What's going on, man?
แต่ส่วนตัว ผมก็จะมาทางนี้
Shit seemed pretty fucked up.
ครับผม
People have to open their eyes and their hearts, C J.
อ่าพอมาทางนี้ก็ เลี้ยวซ้ายครับผม
What are you talking about?
อ่า เลี้ยวซ้ายแบบนี้เลยครับ
I'm talking about the choices all men face, brother.
อ่า
Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
ทางที่ดี คือทางที่แบบ ทางที่ตรง ครับผมหรือว่าทางที่แบบไม่มีเลี้ยว
At least you still talking shit.
เยอะๆ
You ain't changed a bit.
เฮ้ย
Who, me? No, never.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยรถคว่ำไอ้สัตว์โอ
We're ashamed to be defying gravity, man.
้ ไม่เหี้ยรถคว่ำอ้าเรียบร้อยไปทำใหม่จบโอเคครับเดี๋ยวตัดคลิปนี้ผมไปทำใหม่ก่อน
Get it. Thanks, C J. I see you around.
โอเค เมื่อกี้ ก็
Later, Smoke.
ทำใหม่ครับผมก็กลับมาเหมือนเดิมครับโอเคอันนี้สวิตโทมัสนะ
Speak.
I thought you was representing.
ว่าไง
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
อะไรนะ เออ ทำไมไม่แต่ง
Already told you I am.
ตัวเหมือนกบเขา มั่งอะฮะ
Well, I ain't seen you in your colors yet.
ให้มันคุ้ม โทนหน่อยเข้าใจไหม
You gotta fly the flag, man.
เออ
Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
อ่า
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
There's a Bico around the corner from the gym and gas.
โอเคก็ มีร้านบิโก้ ฮะ
Go get yourself some green.
อยู่ตรงยิมกันต้น ก็คือโอเคก็สวีบอกว่าให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ ให้แต่งเข้าแบบคุมโทนหน่อย อย่างนี้ <laughs> ก็คือผมไม่สามารถที่จะแปลแบบแปล แปลคำหมด ทุกคำพูดได้นะ
Don't make me get out
ก็อันนี้แต่งตัวผมก็ จะไม่ไม่แต่งอะไรมากนะ
Come in, come in.
ไม่แต่งอะไรมากครับผมเพราะว่าร้านนี้มันเสื้อผ้าแบบ
Try on anything you want, sir.
<laughs> เสื้อผ้า มันเสื้อผ้ามันแบบเฉยๆอะร้านร้าน ร้านเนี้ยร้านบิงโก้อะ โอเค
Got that fool.
แต่ว่าร้านนี้ไอเสื้อที่ผมชอบแบบมันก็มีแค่ตัวเดียวก็คือไอเนี้ยไอ
Get hip hop.
Combat Jacket นะครับผม โอเคผมก็จะใส่ Combat Jacket แล้วกัน เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะ
Try on anything you want, sir.
โอ เคที่สุดสำหรับร้านนี้นะ ส่วนตัวนะ <laughs> โอเคคือเราไม่จำเป็นต้องแต่งชุดแบบโทนเขียว ก็ได้
That S A put dust in my weed.
นี่ก็เป็นกางเกงอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเอากางเกงอะไรอะ ลองดูกัน ก็คือข้อเสียของภาคนี้มันจะเอ่อมันจะไม่มีนี่เนาะ มันจะไม่มีแบบมีรูปอะ มันมีแค่ข้อความอะคือเราแบบคือบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่า ว่าแบบไอ้รูปร่างหน้าตาเสื้อเสื้อผ้าเนี่ยมันเป็นยังไง เราขอ ลองดูตัวนี้ก่อน
But he say he's taking me to Ventura.
โอเค ไอ้เป็นเกงวอร์มนี่หว่า โอเคเข้าไปเถอะ <laughs> ไม่เอาอะ ผมว่าไม่เปลี่ยนแล้วกันนะกางเกง ไม่เปลี่ยนแล้วกันแล้วก็ โอเคนาฬิกาไม่เอาไม่ใส่ เอาใส่เป็น
I smoke 'cause it gives me a peace of mind.
อะไรดีเนาะ อันนี้เป็นหมวกหมวกหมวกนี่คือไม่ค่อยมีหมวกที่จะโอเคเท่าไหร่ โอเค เอาเอาเป็นรองเท้าสีเขียวกัน เพราะไปสีเขียวเนาะ
It was a pleasure, sir.
โอเคพอแล้ว <laughs> แต่งแค่นี้พอ ไปออกเลย แต่พอดีมันมีเอ่อคุณลอง
Have a wonderful day, sir.
search ใน Google ได้นะมันจะแบบมันให้คุณพิมพ์คำว่าเอ่อ จี ที เอแซน outfit
Them white boys had me on crystal meth.
outfit เนี่ย แหละ นะมัน มันจะมีแบบเว็บบอกว่าเออว่าเสื้อผ้าแต่ละชื่อแต่ละชื่อเนี่ยคือหน้าตามันเป็นไงนะ แล้วก็ให้คุณดูเว็บไปแล้วก็ ให้คุณดูเว็บไปแล้วก็แบบแล้วก็เลือกซื้อเอาเอาได้แต่นี่ผมไม่ได้เปิด <laughs> นะ ลองพิมพ์ลองพิมพ์ดูก็ได้ใน Google ก็มีบอกอยู่
I know I'm looking too good these days.
โอเค อ่าคราวนี้ก็แล้วก็มีภารกิจของ Big Smoke ครับผม ในการให้ทำนะแต่นี่ผมก็จะทำของ Sweet ก่อนแล้วกัน นะครับ อ่ะก็คือ อี พี นี้ผมก็จะทำแค่สามภารกิจแล้วกันนะ แล้วก็ อาจจะสั้นไปแต่ว่าเวลาที่เหลือผมก็จะเอาทำการออกกำลังกายกัน
I could drive as well as C J, man.
เพราะว่าการ ออกกำลังกายอะผม ว่า
I'm telling
เพราะว่าการออกกำลังกายผมว่ามันจำเป็นต่อการเล่นเกมนี้มากนะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นระบบ stamina เนี่ยผมอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่า เพราะว่าไอ้ช่วงแรกๆเนี่ยคือเราแบบ วิ่งแบบวิ่งวิ่งเร็วได้แค่แป๊บ เดียว sprint sprint ได้แค่แป๊บ
Where we going, homie?
เดียว
Rolling Heights Ballas country.
ให้เรามี
Do us a little drive-by, huh?
ให้เรามีสเต stamina เยอะๆเนี่ยมันทำมันช่วยให้เราใน
You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig.
การ วิ่งได้นานขึ้นนะ
Come on.
G, thanks, G.
Just don't drive like no fool.
อ่า แล้วก็แล้วก็เพิ่มกล้ามหน่อยเพิ่มเพิ่มของมวลกล้ามเพิ่ม muscle หน่อยก็คือเอาไว้ฝึกกระบวนท่านั่นเอง เพราะว่าบางภารกิจเพราะว่าเพราะว่ามันมันมันเป็นประโยชน์ต่อแบบต่อการทำภารกิจแหละเนาะ
Yeah, Ballas turf.
อ่ะ
You dogs ready?
โอเคผมก็เลยแนะนำให้เล่น
Yeah, for sure, I'm ready.
นะ
Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting.
โอเค ภารกิจนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็ไปไล่
Stab out of here, C J.
ยิงตามจุดที่มันบอกแค่นั้นเอง
What's your poison, grin or gin?
โอเคเราสามารถที่ จะช่วยยิงได้ครับผม
We iced them, C J. Let's hunt down some more.
แต่ คุณจะสามารถคุณสามารถที่จะลงไปเก็บ ปืนก็ได้ฮะแต่ผมไม่ไม่เก็บฮะขี้เกียจ
Let's roll.
ผมยิงเลยครับผม โอเค
That was way too easy.
C J.
Let's go blast on some more baller fools.
ระเบิดเลย <laughs> ระเบิดเลย ไป อันนี้ชนเลย
What you waiting for,
Speed it up a little, we sick.
อ่า
C J? Find us some more ballers so we can cap 'em.
เรียบร้อยครับ ผม อันนี้ฮะให้คุณมาตรงนี้อ่าอันนี้ฮะให้คุณเล็งดีๆครับผม เราจะชนทีเดียวจบเลย ปุ๊บ นี่
Stab out of here, C J.
ชนไม่ตายชนซ้ำอย่างนี้ อ้าวชนไม่โดนอีกโอเค
Smash on it, Carl, smash!
อันนี้แล้วก็คุณก็จะติดดาวสองดาวครับผม อ่า แต่ว่าระหว่างนี้คุณก็สามารถลงไปเก็บปืนได้ฮะแต่ว่าอย่าลง
Babylon, C J, Babylon.
อย่าลงเก็บปืนนานฮะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว mission มันจะ fail ได้ครับผม อารมณ์แบบว่าคือ Smoke มันจะมาแย่งแย่งขับรถแล้วก็ไปเลยครับผมแล้วก็ mission fail
Reckless endangerment.
ผมเคยแล้ว <laughs> สมัยก่อนที่ผมเคยเล่นนะแต่ไม่รู้ว่า patch ไอ patch ไอที่มันปรับปรับ patch มานี่ก็คือมันแก้อย่างอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราเราลงรถไอภารกิจที่เธอเราเราลงรถนานเนี่ยมันจะ มันจะ fail นะ โอเค ข้าลง ลงพ่นสีครับผม
Stole this thing too.
จี ที เอ Logic <laughs> ตอนต้นเราก็จะไม่รู้เรื่องเฮ้ยมันอยู่ไหนวะอะไรประมาณนี้ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะหาตัวไม่เจอ <laughs> ประมาณนี้ครับผม ไป ไปจุดส่ง quest ครับผม อ่ะ
Yeah, Grove is back, man. Grove is back.
Grove Street กลับมาแล้ว
Yeah, for sure. They was slipping, man.
ใช่แล้ว พี่มันต้องงี้
Man, I'm shocked you ain't get us killed, C J.
<laughs>
Let me check myself. Am I dead?
เออ
You're down with the Grove and the Ballers know it.
โอเคตอนนี้อันนี้
So watch yourself from now on, C J.
ไอตัวนี้ skip ไม่ได้แล้ว ไรเดอร์ก็
Yeah, yeah, for sure. You know that.
สามารถที่จะ หายตัววิชาหายตัวได้
I'll see y'all later.
Here, take this.
<laughs> เมื่อกี้
Go get yourself some beers.
เห็นปะ ไปชวนไปกินเบียร์อีกอะ โอเคก็โอเคก็ภารกิจก็ ผมก็จะเออ อี พี นี้ผมก็จะพอแค่นี้ก่อนนะแต่ว่าผมยังไม่จบคลิปแล้วกันแล้วก็ ผมก็จะไปนี่ก่อนเออไปออกออกกำลังกายก่อนนะครับผม อ่าโอเครถยังไม่ spawn นะเราต้องขโมยจากข้างนอก อ่ารถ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 
Get out the road, punk.
รถคันนึงหน่อย
You want to be a victim of a jacking or a homicide?
เราจะไปยิม เราจะไปยิมกันก่อน
Four.
อ่าเราจะไปยิมกันก่อนนะครับ เราไปออกกำลังกายกัน เอ่อความจริงไอ้ muscle เนี่ย เอ่อถ้าเกิดระหว่างออกกำลังกายเพิ่ม muscle กับเพิ่ม stamina เนี่ยผมให้ความสำคัญกับกับการเพิ่ม stamina มากกว่านะ muscle เนี่ยคุณเพิ่มแค่แบบเอาแค่เออเอาแค่แบบเออเรียนต่อยมวยได้ก็พอ
Don't leave yourself open.
นะแต่ว่าให้เน้น stamina ไว้ก่อนเพราะว่า เพราะว่าไอ้ภารกิจอาจจะอนาคตข้างหน้าหรือว่าภารกิจหน้าๆเนี่ยคือแบบมันจะต้องแบบ
Use your jab to get the range.
เริ่มแบบเริ่มวิ่งเยอะแล้วนะ เริ่มวิ่งเยอะแล้วเนาะมันจะมันจะเป็นประโยชน์ต่อการทำภารกิจมากขึ้นนะครับผม อ่าแต่ ว่าผมก็จะเล่น
Try and build up a combo.
เล่นเล่น weight ก่อนแล้วกันเอาแบบเอาเพิ่มเพิ่มแบบเพิ่มกล้ามก่อนแล้วกัน stamina เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากัน
I ain't pulling any punches.
เราจะเน้นให้ฝึกกระบวนท่าได้ก่อน ช่วงแรกเราจะอ่อนแอฮะอันนี้ก็คือเลือกเลยฮะอันนี้ผมเล่นเป็นดัมเบลนะ เอาเป็นกี่ปอนด์ดีสัก หกสิบปอนด์ก่อน อ่า แต่วันนี้ครับคุณก็จะ
Don't
ได้ยินเสียงเมาส์ มันกับคีย์บอร์ดของผมครับผม อ่า นี่ฮะ
Watch your opponent's eye.
นี่ฮะนี่ คือ มันเป็นเสน่ห์ของเกม จี ที เอแซน นะที่มันสามารถที่จะแบบมันออกกำลังกายได้อะคือแบบมันมีระบบแบบระบบสุขภาพนะระบบกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อความหิวแล้วก็ stamina อะไรพวกเนี้ย อืม มันเป็นเสน่ห์เนาะ
Only one of us walking away from this.
โอเคต้อง กด ต้องกดรัวๆให้พร้อมกันถ้ากดกดอันใดอันนึงรัวแต่อันนึงไม่รัวนี่มันจะไม่ขึ้นนะครับผม <laughs> เวลาแบบเวลาเล่นในคอมอะเวลายกกล้ามเนี้ยมันเหมือนแบบมันเหมือนเราออกไปด้วยอะ
Keep your fists up.
<laughs> มันเหมือนเราแบบเราเก่งแล้วก็แบบออกกำลังกายไปด้วย <laughs> โอเค muscle เพิ่มขึ้น ออกไปก่อนเริ่มจากเบาๆก็ได้ฮะไม่ต้องเริ่มหนักๆนะฮะเล่นยากฮะ
Watch what I'm doing.
แรกๆเรายังไม่ค่อยแข็งแรง อ่า อ่า อันนี้ผมจะเล่นจนเหนื่อยเลยนะเพราะว่า
I'm gonna beat
มันแล้วมันสมจริงตรงที่ว่าก็คือแบบมันแบบถ้าเราเล่นอ่องไกลเรื่อยๆมันมันจะมันแบบมันเหนื่อยนะก็คือแบบเราจะเล่นได้อีกทีคือแบบ วันถัดไปของ เกมนะ
You won't lay a glove on me.
เออแบบคือ จี ที เอแซน มันครบเครื่องนะแบบคือแบบไอ้เรื่องระบบระบบแบบระบบอะไรระบบอะไรพวกนี้มันมันมันเยอะนะ
Watch your opponent. Know his move.
มันครบเครื่องดิ มันมีมากกว่าแบบมันมีมากกว่าภาคห้าอีก <laughs> คือภาคห้านี่คือ
Gotta follow through with the uppercut.
ภาคห้านี่มันจะเน้นแบบเน้นกราฟิกกราฟิก กราฟิกแล้วก็ฟิสิกส์สมจริงมากกว่า
I'm not gonna hurt you.
อ่าแต่ว่าแต่ว่าไอการที่แบบทำอะไรได้หลายอย่างเนี่ยคือต้องยกให้แซนเลยอย่างเดียว อ่าคืออันนี้เราเรายังต่อยมวยไม่ได้หรอก
Come on. I can take it.
Yo, you wanna learn some new... Man, you're an embarrassment.
เห็นปะ
Get yourself some muscles first.
เรายังต่อยมวยได้อันนี้คือเราเหนื่อยแล้วนะ อ่า ก็โอเคก็ประมาณนี้กันก็คือคลิปนี้ก็อาจอาจจะสั้นหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าผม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 จะต้องการแบ่งแบ่ง แบ่งทำคลิปของแต่ละภารกิจไปนะเพราะว่าผมก็จะทำพยายามแบบเอาคลิปสั้นๆไว้ก่อนนะมันจะได้ดูแบบ ดูได้สะดวกนะจะได้ไม่เบื่อกันนะจะได้แบบแบ่งแบ่งแบ่งกันดูได้ นะแต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าแบบอยากอยากให้ผมแบบทำคลิป ยาวๆเพราะผมอยากให้ผมแบบทำคลิปยาวๆแบบเคลียร์เยอะๆก็ลองลองแบบลองเสนอมาได้นะครับผม อ่าลองแบบลองคอมเมนต์ข้างล่างมาได้ครับผมก็ตามนี้ละกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะจะมาจบตรง กลางถนนตรงนี้เลยครับผมอ่ะกลางถนน Grove Street นะครับผม อ่า โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมกันด้วยครับผมก็อย่าลืมฝาก โปรเจกต์ จี ที เอ San Andreas นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมเออครับผมเป็นโปรเจกต์ที่ผมภูมิใจอยู่แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ผม ชอบทำอยากทำอยู่แล้วครับผมก็อยากให้อยากมีอะไรตรงไหนอยากมีอะไรตรงไหนที่แบบแนะนำเสริมอะไรที่แบบ มีถ้าคุณทุกคนผู้ชมมีเทคนิคอะไรอยากเสริมหรือว่าแบบมีอะไรมีกิจอะไรเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์กันได้พูดคุยกันได้ครับผมส่วนเรื่อง spoil ก็ถ้าอยาก spoil ก็ผมอนุญาตให้ spoil ได้เลยเพราะว่า เพราะว่าผมแบบไม่เน้นแปลอะไรอยู่แล้วก็คือ spoil ได้เลยเพราะว่าผมเน้นภารกิจอยู่แล้ว ครับผมถ้าใครมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือว่าอยากพูดคุยอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างดูกันก็ได้ครับผมอ่ะก็ผมก็จะอ่านคอมเมนต์ก็คุยกันได้นะครับผมเป็นกันเองเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมก็สวัสดีครับผมโอเค